สมการพื้นฐานนะครับ ตรงนี้คือส่วนของสวนยางพาราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะให้คุณต้นอ่ะอธิบายหัวข้อแต่ละหัวข้อให้ฟังอ่าน้ำยางมันจะออกมาเนี่ยมันต้องใช้ตัวไหนใช้อะไรแบบไหนมันมายังไงใช่ไหมครับอ่า
พอเราพูดถึงคำสมการเรานึกถึงเลขหรือคณิตศาสตร์ ความหมายของสมการคืออะไรฮะ มันเหมือนกับการสมการจะมีด้านซ้ายกับด้านขวา
อืม
แล้วมันจะต้องเท่ากันระหว่างด้านซ้ายด้านขวาใช่ไหมฮะ อ่า พอพูดถึงสมการมันก็เลยต้องมีเครื่องหมายเท่าเท่ากับ
ครับ
เท่ากับอยู่ตรงกลางเพื่อให้รู้ว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะอยู่ทางด้านซ้าย
อืม
อ่า บวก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 ลบลบกันคูณคูณกันหารหารกัน เสร็จแล้ว แต่มันจะต้องเท่ากับทางด้านขวานะ อ่า ด้านขวาอะไรก็ไม่รู้แหละ บวกบวกลบลบคูณคูณหารหารกันแต่ในที่สุดแล้วไอ้สองฝั่งนะซ้ายหรือขวาเนี่ยมันจะต้องเท่ากัน มันเหมือนตาชั่งอะครับ ผมก็เลยเอาเรื่องนี้มาคุย คือไอ้สิ่งที่เราอธิบายไปเนี่ยมาเป็นปีแล้วเนี่ย เรื่องนู้น อ่า เรื่องนู้นเรื่องนี้หลายๆเรื่องก็ดีครับ อ่า แต่บางท่านเนี่ย เอ๊ะ คุณต้นอธิบายเรื่องนู้นละเอียดไปเรื่องนี้ละเอียดเรื่องนี้ละเอียด แต่ว่ามองภาพรวมไม่เห็น อย่างสวนยางพาราเนี่ย ภาพรวมของมันเนี่ยที่มันออกมาเป็นผลผลิตเนี่ยนะครับ มันเกิดจากอะไรบ้าง
ครับ
มันมีที่มาและที่ไป ดังนั้นถ้าเกิดใครเข้าใจสมการนี้ก็รู้แล้วแหละว่าตัวเองต่อไปต้องจัดการสวนยางของท่านยังไง อ่า ถ้าท่านรู้สมการนี้ต่อไปก็เรียนรู้เรื่องอื่นได้ง่ายขึ้น โอเคฮะ ดังนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรานึกถึงสมการแล้วนึกถึงตัวเลขที่เคยเรียนมาเนี่ยจะไม่ยาก อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่ครับว่าสมการมันคือการเท่ากันระหว่างด้านซ้ายและด้านขวา
ครับกับด้านขวาอ่า
อ่า คราวนี้ผมขอยกด้านซ้ายเนี่ยเป็นเรื่องของของวัตถุดิบเข้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาที่เราที่เราต้องต้องใส่เข้าไปครับ แล้วอันขวาคือสิ่งที่เราได้รับกลับมาครับ
ครับ
สิ่งที่เราต้องใส่เข้าไปคือด้านซ้าย
ครับ
นะครับ ดูตามรูป สิ่งที่เราได้รับออกมาคือด้านขวาครับ มันจะเท่ากัน อ่า มันจะเท่ากันได้ยังไง แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ผมขออธิบายทางด้านซ้ายก่อน สิ่งที่ต้นยางครับ เขาจะได้รับเนี่ยมีอะไรบ้าง เขาถึงจะออกมาทางด้านขวาได้ สิ่งที่สวนยางจะต้องได้รับนะครับ สิ่งที่สำคัญเลย มีสี่อย่างขาดไม่ได้แม้แต่อย่างเดียวครับ
อืม
อย่างแรก
อืม
น้ำขาดได้ไหม
ขาดไม่ได้ครับ
ครับ ลองต้นยางไม่ได้น้ำติดต่อกันนะ
แห้งใบร่วง <laughs> แตกตายเลย
ไม่ไม่น่ารอดครับตาย ดังนั้นน้ำเป็นสิ่งที่เราจะต้องใส่ให้ต้นยาง คือเตรียมให้ต้นยาง คือสิ่งที่เราต้องเอาเข้าให้เขา สิ่งที่เราต้องจัดเตรียมให้เขาคือน้ำครับ แต่บางคนถามว่าแล้วไม่ได้ให้ไม่ได้อะไร เดี๋ยวผมค่อยอธิบายต่อ คือน้ำฝนมันก็ได้เหมือนกัน แต่ผมกำลังอธิบายคือน้ำอ่ะ น้ำอะไรก็ได้ครับที่เป็นน้ำครับ น้ำครับ อย่างแรกในสมการนี้ที่เราต้องจัดเตรียมเข้าไป อันที่สองคืออากาศ
ครับ
อากาศ บางคนถามว่าอากาศเราต้องจัดเตรียมด้วยเหรอ อากาศต้องจัดเตรียมด้วยเหรอ ไม่ต้องจัดเตรียมก็ได้ครับ แต่ว่ามันคืออยู่มันคือหนึ่งในมันคือหนึ่งในสมการเหมือนกันขาดอากาศได้ไหมไม่ได้ครับต้นยางเป็นสิ่งมีชีวิตต้องหายใจครับ
อา ครับ อืม
ดังนั้นเขาต้องการอากาศต่อไปอย่างที่สามอย่างที่สามคือปุ๋ยครับพอพูดถึงปุ๋ยพ่อหมอนึกถึงอะไรครับ
Okay.
ก็ธาตุอาหารเนี่ย ปุ๋ย
เอ็น พีเคธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองอาหารเสริมอ่า
ครับ ครับ ครับทุกอย่างที่เป็นปุ๋ย ทุกอย่างธาตุอาหารหลักอาหารรองได้หมดครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับอ่าคือปุ๋ยขาดไม่ได้ต้นยางเหมือนคนครับไม่กินข้าวได้ไหมวันสองวันได้นะแต่เราไม่ได้กินนานๆเลยตายธาตุอาหารหรือปุ๋ยมันก็คืออาหารของต้นยางเราก็ต้องจัดเตรียมให้เขาครับอย่างที่สามขาดไม่ได้เหมือนกันอันที่สี่อันสุดท้ายคือแสงแดดแสงแดดก็ขาดไม่ได้ครับถ้าไม่เชื่อนะเอาก้ายางไปเอาก้ายางอีกแล้วคือก้ายางมัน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 ทดลองง่ายดิลองเอาไปเอาเอาถังน้ำไปครอบไปดิครับไม่ให้เจอแดดเลยนะเก็บไว้ที่ร่มมิดชิดเลยเก็บไว้ในห้องมิดชิดเลยฮะแล้วครอบไว้เลยนะครับไม่เจอแดดเลยแม้แต่นิดเดียวตายครับดังนั้นสี่อย่างเนี่ยคือฝั่งด้านซ้ายที่ต้นยางต้องการเนี่ยสี่อย่างนี้สำคัญและขาดไม่ได้แม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
บางคนถามแล้วคุณต้นอธิบายทำไม
<laughs>
คุณต้นอธิบายทำไมแล้วหนูแล้วแล้วแล้วทำอะไรได้บ้างแล้วทำอะไรได้บ้าง
อา มันก็มีอยู่แล้ว
คืออย่างนี้
<chuckles> ซึ่งมันมันก็มีอยู่แล้วไง
คืออย่างนี้ ใช่แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราทำได้มันอยู่ที่เราครับแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้อยู่ที่เราคือบางสิ่งบางอย่างเหนือการควบคุมของเราอ่ะผมยกตัวอย่างอย่างน้ำเนี่ยทำไมถึงบอกขาดไม่ได้คือน้ำจะเป็นส่วนประกอบของในต้นยาง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกเซลล์ของต้นยางมีน้ำเป็นองค์ประกอบหมดเลยครับถ้าขาดไปก็เหมือนคนขาดน้ำตายอย่างเดียวฮะคราวนี้สวนยางไหนที่ได้รับน้ำอย่างเพียงพอเป็นยังไงครับโตเร็วไหมโตเร็วนะน้ำยางได้เยอะไหมได้เยอะนะแต่ถ้าเกิดว่าขาดน้ำติดต่อกันสัก
ครับ
สี่ห้า เดือนเนี่ยอย่างฝนไม่ตกนานๆเนี่ยใครที่บอกว่ากรีดผ่าแล้งอยู่จะเห็นได้ชัดเลยว่าน้ำยางจะเริ่มลดลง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 คราวนี้น้ำเราควบคุมได้ไหมครับพ่อหมอว่าควบคุมได้ไหมครับ
มันเป็นธรรมชาติ
ไม่จริงๆเราควบคุมได้นะพ่อหมอนะความหมายคืออย่างนี้โอเคแหละส่วนใหญ่สวนยางเนี่ยจะปลูกโดยอาอาศัยน้ำฝนใช่ไหมฮะ
<chuckles> ครับ ครับ
ดังนั้นมันก็เป็นไปตามธรรมชาติว่ามันจะตกไม่ตกครับแต่ว่าไอ้ลักษณะฝนทิ้งช่วงสี่เดือนเนี่ยถ้าสวนไหนเขาเขามีระบบน้ำล่ะได้เปรียบไหม
อืม ก็ได้เปรียบสิครับ
ดังนั้นน้ำเนี่ยถ้าใครปล่อยตามธรรมชาติเราก็ควบคุมไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครมีระบบน้ำก็สามารถควบคุมได้มันแล้วแต่การจัดการสวนของท่านแต่ขาดไม่ได้นะไม่พอผลผลิตต่ำไม่พอโตช้าแต่ถ้าพอโตดีผลผลิตสูงอากาศโอ้อันนี้ยังไงดีฮะ
อืม อันนี้ไม่ ไม่ทำไม่ได้หรอก <chuckles>
อันนี้ควบคุมไม่ได้ครับนะครับอ่าในอากาศต้องแบบพึ่งพึ่งพาธรรมชาติแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยฮะเราไปเราไปควบคุมไม่ให้ลมพัดไม่ให้อากาศถ่ายเทมันทำไม่ได้แล้วอันที่สามคือธาตุอาหารธาตุอาหารเนี่ยถ้าเราปล่อยตามธรรมชาติมันก็มีอยู่ที่ดินนะครับแต่เมื่อไหร่มันหมดแล้วต้นยางดูดไปใช้จนหมดแล้วไม่ใส่ได้ไหมไม่ใส่ก็ได้ปล่อยตามธรรมชาติเลยปลูกตามยถากรรมแต่อย่าหวังที่จะผลผลิตจะสูง
ครับ ครับ
ถ้าท่านปลูกแบบธรรมชาติ สามร้อย มันก็เป็นไปได้ครับ ไม่ใส่ปุ๋ยเลย มันให้ท่านได้ฮะ
คือปล่อยทิ้งคือปล่อยทิ้งปล่อยขว้างไปไม่ต้องดูแล
ใช่ครับ สามร้อย สบายๆ
<clears throat> อา
นะครับ แต่อยากได้ไร่หนึ่ง แปดร้อย กิโลกรัม อย่างคุณพิทักษ์ทำได้อย่างเงี้ย อ่า ยาง สิบห้า ปีอยากได้ไร่ละตันต่อปีอย่างเงี้ย ถ้าอาหารมันไม่พอครับ เราจะต้องหามาเติมให้ต้นยาง อาจจะอาศัยธรรมชาติคือไม่ใส่ปุ๋ยเลย ให้ธรรมชาติเลี้ยง ท่านก็จะได้อยู่ สามร้อย ดังนั้นในส่วนของธาตุอาหารเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของเจ้าของสวน ที่คุณจะต้องจัดเตรียมมาให้เพียงพอครับ อยากได้เยอะใส่เยอะ อยากได้น้อยใส่น้อย อันสุดท้ายแสงแดดเออ
อืม
แสงแดดควบคุมได้ไหม
จะควบคุมยังไงครับ <chuckles>
<laughs> แสงแดดโดยส่วนใหญ่ก็ควบคุมไม่ได้ เป็นไปตามธรรมชาติครับ แต่คราวนี้มันมีบางอย่างนะ แสงอาทิตย์เนี่ย คือถ้าเราปลูกสวนยางในพื้นที่โล่งๆ อัตราการรับแสงต่อวัน ต่อชั่วโมงต่อวันน่ะ มันเยอะ แสดงว่ามันได้ เขาเรียกว่าได้พลังงานเนี่ยนานถึง แปด ชั่วโมง เหมือนโซลาร์เซลล์อะ
ครับ
เอาง่ายๆอะ เหมือนใบยางเป็นโซลาร์เซลล์ครับ แผงโซลาร์เซลล์ถ้าวันไหน
ครับ
ถ้าพื้นที่ไหนไปตั้ง ไปตั้งแผงรับโซลาร์เซลล์ในจุดที่ว่าได้รับแดดครึ่งวันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
<clears throat>
แผงโซลาร์เซลล์มันก็เก็บไฟได้แค่ สี่ ชั่วโมง ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ที่มันตั้งและรับได้ทั้งวันเลยไม่มีอะไรมาบังเลย ได้รับแดด แปด ชั่วโมง ก็เก็บพลังงานได้ แปด ชั่วโมงครับ แล้วแสงแดดรับได้นานกว่า ได้พลังงานมากกว่า มันก็ย่อมผล ย่อมส่งผลต่อแล้วทางฝั่งด้านขวา
อืม
เห็นไหมฮะ ผมเลยบอกว่าไงว่า น้ำบวกอากาศบวกปุ๋ยบวกแสงแดดเท่ากับ
คิดสุดครับ
เท่ากับทางด้านขวา
อืม
นะครับ ผมยกตัวอย่างนะ สมมติถ้าน้ำ ยี่สิบห้า อากาศ ยี่สิบห้า ปุ๋ย ยี่สิบห้า
ครับ
แสงแดด ยี่สิบห้า รวมกันได้เท่าไหร่ครับ
ร้อยหนึ่ง
ทางขวาก็ได้ร้อยหนึ่ง เห็นไหม เห็นอะไรไหมครับ ถ้าน้ำน้อย อากาศน้อย ปุ๋ยน้อย แสงแดดน้อย มันก็รวมกันแล้วมันก็ได้ทางขวาน้อยครับ กระทบหมดเลย คราวนี้เรามาดูทางขวาครับ ฝั่งขวามันคือสิ่งที่เราได้รับ มันคือผลผลิตนั่นแหละ คราวนี้ผลผลิตผมแบ่งเป็นสองอย่างครับ ผลผลิตที่ได้เป็นไม้ คือเป็นเนื้อไม้อะครับ ยางพาราเนี่ยเราจะได้เนื้อไม้คือลำต้นของของต้นยางด้วย แล้วก็ออกมาเป็นน้ำยางอีกส่วนหนึ่งที่เรากรีด โดยทั่วไปเนี่ยไอ้สี่ตัวด้านซ้ายมือเนี่ยเมื่อรวมตัวกันแล้วเนี่ยครับ เอาไปใช้แล้วครับ ออกมาทางด้านขวาเนี่ย ต้นยางเขาจะเอาไปผลิตเป็นลำต้นก่อน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
พอถ้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงพอแล้ว เขาถึงออกเหลือออกมาเป็นน้ำยางให้เรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วถ้าเกิด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เพียงพอ
น้ำยางก็ไม่ได้ถึง
ใช่ครับคือ
ครับ
คือโดยทั่วไปอ่ะ
<clears throat>
ต้นยางเขาจะต้องเอาไปเลี้ยงต้นให้เขาแข็งแรงก่อน เพราะอะไร เพราะว่าน้ำยางเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่เขาจำเป็นที่ต้องสร้างครับ แต่คนมันไปกรีดเอามาออกมาเฉยๆ สร้างลำต้นสร้างเนื้อไม้ก่อน สร้างใบก่อน สร้างกิ่งก้านก่อน ให้มันสมบูรณ์ก่อน ที่เหลือเขาจะถึงมาเป็นน้ำยาง อ่ะ คราวนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะสรุปขมวดเรื่องนี้ครับแล้วถามว่าแล้วแล้วพอฟังเรื่องสมการพื้นฐานแล้วเนี่ยได้ประโยชน์อะไร
<clears throat> ครับ
เดี๋ยวมานั่งถามฟังเสร็จแล้วงง ไม่รู้มันได้ประโยชน์อะไรจากการฟัง วันนี้ที่ผมอธิบายเนี่ย ผมอยากให้ท่านเข้าใจแบบนี้ครับว่า โอเคแหละ ทางด้านซ้ายเนี่ย ถ้าท่านอยากได้ทางด้านขวามาก
ครับ
ท่านจะต้องทำอะไรฮะ ทางด้านซ้ายให้เยอะใช่ไหมฮะ ถ้าทางด้านซ้ายน้อยคือจบ
อ่า
ทางด้านซ้ายน้อย ทางขวาก็ต้องได้น้อยครับ แล้วนอกจากว่าเราต้องจัดการทางด้านซ้ายให้เพียงพอให้เยอะแล้วนะ เราจะต้องมาดูว่าไอ้สี่ตัวเนี้ยเราจัดการอะไรได้บ้าง ผมอยากให้ทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้
อ่า
ทำในสิ่งที่เราสามารถจัดการได้ให้ดีที่สุด
<coughs>
เพราะมันจะส่งผลต่อทางด้านสมการทางด้านขวาเลย
ครับ
ทำอะไรได้แบบนั้น ให้น้อยได้น้อย ให้มากได้มาก ธรรมชาติไม่โกงครับ